สวัสดีค่ะครูนูมาแล้วนะคะ มาเจอกันรอบที่สองนะคะ วันนี้ วันนี้ก็ อ่า วันนี้ครูนูขอเช็คภาพแป๊บนึงนะคะ ตะกี้ตอนเย็นเราพากันไปชมธรรมชาติแล้วนะคะ ดังนั้นแล้ววันนี้นะคะ คืนนี้อ่า เราก็มาเจอกันด้วยหัวข้อดีๆเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะ เหมือนตอนเย็นที่คุณนูบอกว่ายุคนี้ใช่ไหมคะ ที่ว่างานใดงานอะไรที่มันตอบโจทย์ชีวิตของคนเรามากที่สุดนะคะ ครูนูได้บอกไปในไลฟ์ตอนเย็นแล้วนะคะ ว่างานที่ตอบโจทย์ผู้คนได้มากที่สุดในยุคนี้ก็คืองานออนไลน์นั่นเองค่ะ ครูนูเองก็เป็นคนหนึ่งที่ได้มีโอกาสแห่งความโชคดีนะคะ และทุกคนก็โชคดีเช่นกันค่ะ ที่เราได้มาเจอกันนะคะ คือเรารู้ว่าตอนนี้งานออนไลน์นั้นนะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนเราก็ทำได้ใช่ไหมคะ อย่างครูนูเองที่ครูนูได้พูดไปว่าครูนูไม่เคยได้อยู่บ้านและความฝันของเรา ความฝันสูงสุดของเราเลยก็ได้ เราอยากจะกลับมาอยู่บ้าน อยากจะมาดูแลครอบครัวของเราให้เต็มที่ใช่ไหมคะ ดังนั้นแล้วพอเราได้รู้ว่ายุคนี้โลกออนไลน์มาแรง ใครก็ตามคนธรรมดาทั่วไปสามารถที่จะขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์ และทำให้คุณได้ตอบโจทย์ สวัสดีค่ะโค้ชวิทย์เมื่อตอนเย็นนะคะครูนูไปไลฟ์แล้วไม่คอมเมนต์ไม่ขึ้นนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ว่ายุทำไมไม่มีคอมเมนต์อะไรสักอย่างเลยนะคะ สวัสดีค่ะโค้ชวิทย์ขอบคุณมากๆเลยนะคะเราจะสำเร็จไปพร้อมๆกันนะคะ ทุกคนนะคะ ที่ได้ก้าวขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์นะคะครูนูรู้ค่ะว่าทุกคนมีความโชคดีและรู้สึกดีใจใช่ไหมคะ ที่ได้มาเจองานออนไลน์ที่มันตอบโจทย์ชีวิตของเรามากที่สุดแล้วนะคะ และมันก็ยังมีปัญหาแบบว่าเหมือนกับว่ามีสิ่งที่คาใจหลายๆคนอยู่นะคะ ว่าวันนี้ฉันอยากที่จะขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์ อยากจะขึ้นมาสร้างตัวตน แต่ฉันจะเอาอะไรมาสอนดีนะคะ สิ่งนี้นะคะเหมือนกับว่าการทำคอนเทนต์นั่นเองค่ะ หลายๆคนนะคะ ตกหลุมพรางในข้อนี้นะคะ เลยทำให้หลายคนหยุดนะคะ แล้วก็ไปต่อไม่ได้นะคะ สวัสดีค่ะโค้ชขวัญคิดถึงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้สีเหลืองสดใสเลยนะคะ <laughs> ขอบคุณโค้ชขวัญที่มาส่งพลังใจให้กันนะคะ หลายคนทำแล้วก็ไปต่อไม่ได้ เพราะว่าคิดว่า เอ๊ะฉันทำไปแล้วนะ ฉันไม่รู้ที่จะเอาอะไรมาสอน ไม่รู้จะเอาอะไรมาพูดนะคะ ทำไมเห็นครูนูออกมาทุกวันครูนูเอาอะไรมาพูดเอาอะไรมาสอนเยอะแยะนะคะ เมื่อก่อนใหม่ๆที่ครูนูขึ้นมานะคะครูนูก็ยอมรับค่ะว่าฉันจะเอาอะไรมาพูดดีนะคะ จริงๆแล้วพอเราคิดแบบนี้เราจะคิดไม่ออกค่ะ พอเราได้ยิ่งเรียนไปนะคะ จะรู้ว่าโค้ชครูต่างๆ คนสำเร็จเขาจะสอนเราค่ะ ใช่ค่ะโค้ชขวัญคิดถึงนะคะ มีโอกาสเราจะต้องได้เจอกันอีกแน่นอนนะคะ การที่หลายคนมัวคิดว่าฉันจะเอาอะไรมาพูดฉันจะเอาอะไรมาสอนมันจะทำให้คุณคิดไม่ออกค่ะดังนั้นแล้วนะคะวันนี้คุณจะต้องคิดว่าเวลาที่ฉันขึ้นมาหน้ากล้องนั้นฉันสามารถจะนำสิ่งที่มีประโยชน์อะไรออกมาแชร์ได้บ้างนะคะ และสิ่งที่เราคิดว่าเอ๊ะฉันจะเอาอะไรมาสอนดีนะคะครูนูบอกไว้เลยค่ะมันเป็นสิ่งที่ครูนูได้ตกตื่นรู้นะคะสวัสดีค่ะโค้ชกวางขอบคุณมากนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะยิ่งเราเรียนยิ่งรู้ยิ่งตื่นรู้ใช่ไหมคะพอทีนี้เรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าถ้าเราอยากจะรู้เรื่องไหนนะคะเราต้องเอาเรื่องนั้นนั่นแหละมาสอนเหมือนกับว่าเป็นการตอกเสาเข็มให้กับตัวของเราเองค่ะเหมือนครูนูนะคะที่ครูนูทำทุกๆวันตอนแรกๆครูนูก็ยอมรับค่ะว่าครูนูก็เอาเรื่องมั่วๆหมดเลยค่ะคือ เอาอะไรก็ได้ที่ให้เราได้ออกมานะคะคือเหมือนว่าครูนูเองเป็นคนที่มุ่งมั่นคืออยากจะออกมาหน้ากล้องเพราะเรารู้ว่าเรายังไม่เก่งการออกหน้ากล้องขอบคุณมากค่ะโค้ชกวางขอบคุณมากนะคะเราไม่เก่งการออกหน้ากล้องแล้วถ้าเราทำทำหยุดหยุดทำทำหยุดหยุดเรามุ่งมั่นที่เราจะเก่งเราอยากเก่งอ่ะถ้าเราไม่ออกมาทุกวันแล้วเราจะเก่งได้ยังไงใช่ไหมคะแต่คนที่มีความมั่นใจแบบสุดๆอยู่แล้วหรือว่าทั้งสวยทั้งเก่งอยู่แล้วก็มีนะคะคือออกมาแล้วเขาก็ปังเลยหรือว่าเขาก็เก่งเลยนะคะ แต่ทุกคนมีพรสวรรค์ไม่เท่ากันใช่ไหมคะแต่พรแสวงเราจะต้องหาของเราเองค่ะดังนั้นแล้วพอทีนี้ครูนูได้ตื่นรู้นะคะว่าการที่เราอยากที่จะเอาอะไรมาสอนสิ่งที่คุณจะต้องเอามาสอนก็คือคุณอยากจะเป็นใครคุณอยากจะเป็นแบบไหนใช่ไหมคะโค้ชกวางค่ะดังนั้นแล้วเราจะต้องฝึกฝนตัวของเราเองค่ะถ้าครูนูครูนูมีความรู้สึกว่าถ้าครูนูหยุดทำวันหนึ่งนะคะ ไอตัวผลักดันเหมือนแรงถีบมันจะลดลงค่ะดังนั้นแล้วครูนูก็เลยต้องคอยเตือนตัวเองเลยตั้งเวลาไว้เลยว่าเวลาประมาณสองทุ่มจนถึงสามทุ่มนี่แหละครูนูจะต้องออกมาทุกวันค่ะ มันก็เลยทำให้เราตอกย้ำเหมือนมันกลายเป็นวินัยของครูนูไปเลยว่าถ้าสมมุติว่าวันไหนที่มีธุระติดธุระจริงๆถ้าไม่ได้ออกมาไลฟ์ครูนูก็จะต้องทำคลิปวิดีโอออกมาค่ะมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าถ้าถึงเวลาสองทุ่มแล้วถึงแม้ เราทำอะไรยังไม่เสร็จสักอย่างนะคะถึงเวลาแล้วเราจะเห็นนาฬิกาจะคอยเตือนเราตลอดเลยว่าเราจะต้องออกมาอันนั้นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เรารู้ว่า พอเราทำไปสักพักหนึ่งเราจะรู้ว่าสิ่งที่เราจะออกมาสอนก็คือสิ่งที่เราอยากจะเป็นคือเราอยากจะมีความเชื่อมั่นเราอยากจะมีเป็นคนมีวินัยนะคะขอบคุณมากค่ะโค้ชกวางขอบคุณมากๆเลยนะคะ ยิ่งออกหน้ากล้องยิ่งสวยใช่ไหมคะยิ่งสวยยิ่งเก่งอันนี้แหละครูนูทีแรกไม่รู้อะไรหรอกค่ะทำไปก่อนไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ในข้างหน้าใช่ไหมคะจะสวยหรือไม่สวยหรือว่าจะเก่งขึ้นจะพูดเก่งขึ้นอะไรเราก็ยังไม่รู้แต่ว่าเราขอให้ได้ทำไว้ก่อนพอเราออกหน้ากล้องบ่อยไปบ่อยไปมันก็รู้สึกว่าความสวยมันก็สวยขึ้นเก่งก็เก่งขึ้นพูดก็เก่งขึ้นเห็นไหมคะว่ามันก็ดีดังนั้นแล้วสิ่งที่คุณจะเอามาสอนมันก็เรื่องง่ายๆเลยค่ะแค่ว่าวันนี้คุณอยากจะเป็นใครนะคะครูนูเองคืออยากจะทีแรกครูนูยอมรับเลยค่ะครูนูขึ้นมาหน้ากล้องก็ไม่ได้มั่นใจนะคะ ใช่ไหมคะยิ่งสวยยิ่งเก่งค่ะทุกคนถ้าใครได้ออกหน้ากล้องเลยทุกคนรู้ว่าทุกคนต้องยิ่งสวยยิ่งเก่งยิ่งยิ่งเก่งยิ่งหล่อขึ้นแน่นอนค่ะอย่างโค้ชวิทย์นี่ก็เก่งแล้วก็หล่อขึ้นทุกวันนะคะอย่างผู้หญิงก็ต้องสวยขึ้นทุกวัน <laughs> เหมือนโค้ชวิทย์วันนั้นสวยขึ้นนะคะ <laughs> ดังนั้นแล้วนะคะวันนี้นะคะ เรารู้ไว้เลยว่าอย่างครูนูนะคะยกตัวอย่างครูนูเนาะครูนูอยากเป็นคนที่มีความมั่นใจนะคะอยากจะเป็นคนที่มีวินัยและทีแรกเราก็ไม่รู้หรอกว่าเอ๊ะฉันจะสำเร็จจริงหรือเปล่ามันยังไม่แน่ใจในตัวเองนะคะแต่พอเราได้ทำทุกๆวันนะคะเหมือนกับว่าเราได้มาตอกความสำเร็จให้เราในทุกๆวันค่ะการที่เราได้ขึ้นมาหน้ากล้องทุกๆวันนี้มันก็เหมือนกับว่าเราสำเร็จไปทุกๆวันนะคะมันเลยทำให้ความเชื่อมั่นของเราเพิ่มมากขึ้นดังนั้นแล้วครูนูก็เลยเป็นคนหนึ่งที่อยากจะมาสอนเกี่ยวกับคนที่มาทำออนไลน์ใช่ไหมคะหลายๆคนที่ขึ้นมาทำออนไลน์แล้วรู้สึกว่าทำไมทำไปสักพักแล้วมันเหมือนติดขัดอะไรไปไม่ถูกไปไม่ได้นะคะแล้วไม่รู้จะเอาอะไรมาสอนนะคะ คุณแค่ ลองย้อนกลับไปหาตัวคุณเองนั่นแหละค่ะว่าคุณอยากจะเก่งเรื่องไหนคุณอยากจะเป็นคนแบบไหนนะคะอย่างครูนูอยากจะเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะอยากเป็นคนที่มีพลังนะคะเวลาที่เราได้ดูโค้ชครูต่างๆเวลาที่เขาพูดและเขามีพลังใช่ไหมคะเราก็อยากฉันอยากจะเป็นแบบนั้นฉันจะต้องทำแบบไหนใช่ไหมคะดังนั้นแล้วยิ่งเราออกมาทุกวันเราเหมือนกับว่าเรามาสอนตัวของเราเองก่อนเลยค่ะสิ่งแรกเลยคุณไม่ต้องคิดว่าคุณจะไปสอนอะไรใครนะคะคุณสอนตัวคุณเองก่อนเพราะว่าถ้าวันนี้เราไม่เก่งแล้วเราจะไปสอนใครได้ใช่ไหมคะ สิ่งแรกที่เราจะสามารถไปสอนคนอื่นได้ก็คือสิ่งที่เราจะต้องผ่านตัวเราเองก่อนเราจะต้องทำได้ทุกอย่างก่อนแก้ปัญหาสิ่งต่างๆที่มันเข้ามานะคะ แล้วเราถึงจะได้รู้ว่าสิ่งนั้นมันจะสามารถแก้ได้ยังไงมันจะสามารถช่วยเหลือใครได้บ้างนะคะ ไม่ต้องไปคิดหนักว่าวันนี้ฉันจะเอาอะไรมาพูดฉันจะอะไรมาสอนยิ่งเหมือนกับว่าเราจะต้องถามกลับไปที่ตัวของเราค่ะว่าวันนี้ เราอยากจะ เป็นในแบบฉบับของเราแบบไหนนะคะอย่างครูนูก็ออกมาในแบบฉบับของครูนูค่ะยิ่งออกมาครูนูยิ่งมั่นใจขึ้นทุกๆวันค่ะและเวลาที่ เรานะคะขึ้นมาหน้ากล้องครูนูเองยอมรับนะคะเมื่อก่อนครูนูเป็นคนที่ไม่เคยเห็นคุณค่าของตัวเองเลยค่ะ มีแบบบ่นด่าว่าตัวเองตีตัวเองก็มีนะคะแต่ว่าพอได้มารู้จักโลกออนไลน์เราได้รู้ว่าโลกออนไลน์ทำให้เราเป็นคนหนึ่งที่รู้จักคุณค่าของตัวเองสังเกตง่ายๆเวลาครูนูขึ้นมานะคะขึ้นมาสอนขึ้นมาพูดขึ้นมาแชร์เรื่องราวดีๆครูนูจะคอยชมเชียร์ตัวเองตลอดค่ะเพราะว่าวันนี้นะคะไม่มีใครนะคะที่จะสามารถชมเชียร์ตัวคุณเองแล้วคุณจะเชื่อได้อย่างที่คุณเองชมเชียร์ตัวเองนะคะไม่มีใครที่จะสามารถทำให้คุณเชื่อ เชื่อได้มากกว่าที่ตัวของคุณเชื่อตัวของคุณเองค่ะ งงไหม <laughs> ก็คือว่าวันนี้นะคะถ้าคนหลายๆคนที่คิดว่าฉันอยากจะขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์แต่ฉันยังไม่รู้ที่จะสอนอะไรนะคะจงกลับถามไปที่ใจตัวคุณนะคะว่าจริงๆแล้วคุณอยากจะเป็นคนแบบไหนคุณอยากจะเป็นคนที่เห็นคุณค่าของตัวเองเห็นแบบความเก่งของตัวเองเพิ่มมากขึ้นเห็นความเชื่อมั่นของตัวเองมากขึ้นนะคะยิ่งคุณออกมาสอนเท่าไหร่คุณจะยิ่งเก่งเพราะว่าคนที่ได้ยินคนแรกมันก็คือคุณนั่นเองใช่ไหมคะอย่างครูนูออกมาทุกวันซึมซับทุกวันนะคะเลยทำให้เราเชื่อมั่นและมั่นใจในตัวของเราเองเพิ่มมากขึ้นแล้วพอทีนี้ เราได้มั่นใจตัวเองเพิ่มมากขึ้นแล้วมีคนอีกเยอะแยะมากมายที่เขายังไม่มั่นใจในตัวเองนะคะเขาก็อยากที่จะต้องการความช่วยเหลือจากเราดังนั้นแล้วเราก็พอเรารู้แล้วเราก็สามารถที่จะกลับไปช่วยเหลือคนกลุ่มนั้นได้ค่ะแต่ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่ทำทำหยุดหยุดทำทำหยุดหยุดพลังก็ยังไม่มีความเชื่อมั่นก็ยังไม่มีนะคะ เวลามีคนมาขอคำปรึกษาหรือมา ขอกำลังใจหรือว่าแรงบันดาลใจแล้วคุณก็ไม่สามารถที่จะให้เขาไปได้เพราะแม้กระทั่งตัวของคุณเองก็ยังไม่มีพลังใจเลยแบบนี้นะคะ ดังนั้นแล้ววันนี้อยากจะสอนเรื่องอะไรนะคะให้นำสิ่งที่คุณอยากจะสอนตัวคุณเองก่อนค่ะนำสิ่งนั้นแหละมันออกมาสอนทุกวันมันจะเป็นการแบบว่าตอกย้ำความสำเร็จให้กับคุณตอกย้ำความเชื่อมั่นให้กับตัวคุณเองและ ก็จะตอกย้ำความเชื่อมั่นของคุณให้กับคนอื่นด้วยค่ะอย่างทุกคนที่มาเห็นครูนูใช่ไหมคะตั้งแต่แรกๆที่เราได้เจอกันเราก็รู้เราก็เห็นกันนะคะและทีนี้เราก็รู้เห็นการพัฒนาของตัวของเราคนที่ได้รู้จากเราเขาก็เชื่อมั่นในตัวเราว่าเราเป็นคนที่เอาจริงใช่ไหมคะสวัสดีค่ะคุณชดาขอบคุณมากเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูขอบคุณมากเลยนะคะ โลกออนไลน์ทำให้เราได้รู้จักเรื่องราวดีๆสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆและก็ผู้คนสถานการณ์ต่างๆมากมายนะคะวันนี้เราจงนำสิ่งที่เรา อยากจะสอนคนอื่นนะคะหรือว่าอยากจะเก่งเรื่องไหนเราต้องเก่งให้ได้ก่อนเราต้องสอนตัวของเราให้ได้ก่อนเราถึงจะคิดว่าฉันจะเอาอะไรมาสอนคนนะคะไม่ต้องไปโฟกัสตรงคำว่าจะเอาอะไรมาสอนคนเราต้องโฟกัสตรงว่าฉันจะทำอะไรแบบเอาเรื่องไหนที่มาพูดมาแชร์มาส่งต่อแล้วคนที่เขามาฟังเรา <coughs> ขอไว้นะคะ คนที่มาฟังเราเขาได้รับประโยชน์อะไรนะคะ เราจะทำให้ตัวของเราเองอ่าอย่างเช่นคนที่กำลังจะ ว่ายน้ำกำลังจะจมน้ำถ้าวันนี้เราอยากไปช่วยเขาเราก็ยังว่ายน้ำไม่เป็นพอไปช่วยกันก็คือไม่รอดสักคนนะคะวันนี้อยากจะช่วยใครเราจะต้องเก่งในเรื่องนั้นก่อนค่ะครูโนเองเป็นคนหนึ่งก่อนหน้านั้นก็ไม่ได้มั่นใจนะคะไม่เห็นคุณค่าในตัวเองพอเรายิ่งออกมาทุกวันเรามาตอกย้ำนะคะว่าเราเก่งเรามั่นใจเราเชื่อมั่นนะคะมันเลยทำให้เราตื่นรู้นะคะใช่ไหมคะคุณชดาใช่ค่ะเราตื่นรู้พอเราตื่นรู้แล้วนะคะเราผ่านจุดจุดนั้นมาได้แล้วพอมีคนมาถามหรือว่ามาปรึกษาเราเราก็สามารถที่จะตอบเขาได้ค่ะ หลายคนที่อยากจะออกมาสร้างตัวตนอยากที่จะออกมาแล้วเก่งเลยนะคะ คุณนูก็ คุณนูยอมรับค่ะคุณนูก็ออกมาได้ปีกว่าแล้วนะคะแต่ว่าเราตอนแรกๆเราก็ไม่รู้อะไรใช่ไหมคะแล้วถ้าเราไม่ฝึกฝนเราไม่พัฒนาเราก็จะไม่มีวันนี้แน่นอนค่ะไม่มีวันที่เราจะมั่นใจและมานั่งแชร์ประสบการณ์ของตัวเราเองออกไปสู่ผู้คนได้อย่างแน่นอนค่ะเพราะวันนี้ถ้าเรายังว่ายน้ำไม่เป็นเราก็ไม่สามารถที่จะไปช่วยคนจมน้ำได้เลยนะคะฉะนั้นแล้วสิ่งที่คุณจะนำมาสอนคุณจะต้องสอนตัวคุณเองก่อนให้คุณเก่งก่อนให้คุณสามารถที่จะ แข็งแรงก่อนที่จะไปช่วยเหลือผู้อื่นได้นะคะ โฟกัสไปที่การที่จะให้ประโยชน์กับผู้คนก่อนและสิ่งแรกเลยที่เราจะสามารถให้ประโยชน์กับผู้คนได้เราจะได้ประโยชน์นั้นก่อนค่ะเหมือนที่เขาบอกว่ายิ่งให้ยิ่งได้รับนะคะอย่าเพิ่งไปคิดว่าออกมาสร้างตัวตนแล้วเก่งเลยได้เงินเลยนะคะทำมันต่อไปค่ะคุณได้มันแน่นอนไม่ว่าจะเป็นสิ่งไหนขอเพียงแค่คุณพัฒนาตัวของคุณเองให้เก่งและคู่ควรกับสิ่งที่คุณอยากจะได้นะคะวันนี้ทุกคนอาจจะคิดว่าต้องการอะไรก็ได้ตามสิ่งที่เราต้องการจริงๆแล้วนะคะเราทุกคนจะได้ในสิ่งที่เราคู่ควรค่ะดังนั้นแล้วเราจงทำตัวของเราให้คู่ควรกับสิ่งที่เราอยากจะได้หรือว่าสิ่งที่เราปรารถนานะคะขอบคุณทุกๆคนมากเลยค่ะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะขอให้ทุกคนที่อยากจะออกมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะคะแต่ยังติดว่าเอ๊ะทำไมฉันอยากจะออกมาสร้างตัวตนแต่ไม่รู้จะเอาอะไรมาสอนอย่าโฟกัสตรงนั้นนะคะโฟกัสตรงที่ว่าคุณอยากจะเก่งอะไรคุณอยากจะ เชื่อมั่นในสิ่งไหนคุณจงนำในสิ่งนั้นออกมาแชร์ก่อนค่ะเพราะว่าคุณจะต้องเก่งในเรื่องนั้นก่อนถึงจะสามารถช่วยผู้คนได้นะคะค่ะเราจะทำได้ทุกอย่างถ้าหากว่าเรามุ่งมั่นและตั้งใจสอนตัวของเราเองก่อนนะคะก่อนที่เราจะสามารถไปช่วยเหลือผู้คนที่เขารอเราอยู่เยอะแยะมากมายค่ะแน่นอนเลยค่ะถ้าเรามุ่งมั่นตั้งใจทำแล้วเราก็จะเจอคนที่เขาต้องการความช่วยเหลือจากเราแน่นอนค่ะและเราทุกคนในที่นี้นะคะที่เรามาเจอกันนะคะ จะต้องเป็นแสงสว่างที่ยิ่งใหญ่ของโลกใบนี้เช็คเช่นเดียวกันนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูทั้งสดและก็ย้อนหลังนะคะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้กับครูนูนะคะฝากติดตามเพจครูนูได้ทุกๆวันนะคะที่ช่องนี้ช่องเดียวนะคะขอบคุณทุกๆคนมากเลยค่ะ รักและขอบคุณทุกคนสุดจิตสุดใจนะคะขอบคุณโลกออนไลน์ด้วยค่ะที่ทำให้เราได้เจอกันนะคะสวัสดีค่ะแล้วมาเจอกับครูนูใหม่พรุ่งนี้นะคะ